ในปัจจุบันนะครับ NBA ได้มีสไตล์การเล่นบาสแนวใหม่ที่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น Big Man ที่สามารถชูตได้และ NBA ก็มีท่าทางที่จะปรับเปลี่ยนสู่บาสยุคใหม่ แต่มันมีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้เป็นกระแสร้อนแรงมากๆ เนื่องจากเขามีสไตล์การเล่นเหมือนบาสโอสกูและสามารถทำลายคู่ต่อสู้ทุกคนที่เขาเจอได้ ผู้เล่นคนนี้ก็คือ Anthony Edwards ผมเชื่อว่าถ้าหากเพื่อนๆติดตาม nba playoff ในปีนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เพื่อนๆจะไม่รู้จัก Anthony Edwards Edwards เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแรง ความเร็ว และทักษะการเล่นบาสที่สูงมากๆ หลายคนจึงเอาเขามาเปรียบเทียบกับผู้เล่นที่เก่งที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งอย่างไมเคิลจอร์แดนหรือถึงขั้นบอกว่าเอ็ดเวิร์ดจะเป็นไมเคิลจอร์แดนคนต่อไป ถ้าหากเราเอาหน้า 2 คนนี้มาแบ่งครึ่งแล้วต่อกันนะครับ มันยังสามารถแทบจะเป็นหน้าใบเดียวกันได้เลยนะครับ แต่นี่มันไม่เกี่ยวกับทักษะบาสที่เขาถูกเปรียบเทียบกับจอร์แดนเนี่ย เพราะว่าสไตล์การเล่นของทั้งสองคนนั้นเนี่ยคล้ายกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ dunk การชูต fadeaway และการป้องกันแบบบล็อกจนหัวชนแป้นนะครับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เอ็ดเวิร์ดและทีม Timberwolves เนี่ยได้เข้าถึงรอบ Conference Final แล้ว ทั้งหมดนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่หลาย ๆ คนเริ่มติดตามมากขึ้นเรื่อย ๆ ในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การเล่น และสาเหตุที่ทำไมหลายคนถึงคิดว่าเขาจะเป็นอนาคตของ NBA ได้ ก่อนที่คลิปนี้จะเริ่มนะครับผมขอฝากให้เพื่อน ๆ ไปคอมเมนต์ว่าเพื่อน ๆ คิดเห็นยังไงกับการเล่นและอนาคตของ Anthony Edwards ผมฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้ดีมากๆ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้นะครับผมจะขอแบ่งหัวข้อเป็น 4 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันที่ทำให้ Anthony Edwards เป็นผู้เล่นที่มีความน่าสนใจมากๆ ข้อที่1นะครับก็คือความแข็งแรงและ mentality ของเขานะครับในหัวข้อนี้ผมเชื่อว่าเป็นหัวข้อแรกที่ทุกคนต้องสังเกตเห็นได้เลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของร่างกายและความแข็งแรงของเขาถูกไหม Anthony Edwards เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีร่างกายค่อนข้างโดดเด่นจากการ์ดคนอื่นๆนะครับ Edwards เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ารูปร่างของเขาเนี่ยบึกแล้วก็กล้ามใหญ่มากๆนะครับเมื่อเทียบกับการ์ดหรือปีกในตำแหน่งเดียวกันเอ็ดเวิร์ดนะครับมีส่วนสูงเพียงแค่6ฟุต4ซึ่งถือว่าไม่ได้สูงมากนะแต่ว่ามีน้ำหนักถึง 102 กิโลกรัมถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นที่สูงเท่ากันอย่างจอร์แดนพูลนะครับที่มีน้ำหนักเพียงแค่ 88 กิโลกรัมหรือแบรดลีย์บีลที่มีน้ำหนัก 94 กิโลกรัมเนี่ยจะเห็นได้ว่า Anthony Edwards นะครับมีน้ำหนักที่มากกว่าพอสมควรเลย ที่เขาน้ำหนักเยอะนะครับมันไม่ได้ทำให้เรื่องความเร็วและการกระโดดของเขาด้อยลงแต่อย่างใดเลยนะครับแต่มันกลับทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นไปอีกการกระโดดของ Anthony Edwards เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 41 นิ้วเลยทีเดียวนะครับซึ่งจากข้อมูลเท่าที่ผมหามาได้นะครับมันสูงกว่าค่าเฉลี่ย NBA ถึง 13 นิ้วเลย นอกจากนี้นะครับไอคลิปที่เอ็ดเวิร์ดกระโดดเอาหัวชนแป้นเนี่ยมีคนไปคำนวณมานะครับว่าเขาต้องกระโดดถึง 47 นิ้วเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวเลขนี้นะครับถือว่าสูงมากๆนะครับน้อยกว่าเลขที่ vertical สูงสุดที่ NBA เคยจดไว้นะครับอยู่เพียงแค่ 1 นิ้วนะครับที่ 48 นิ้วเนี่ยจากผู้เล่นที่เพื่อนๆก็คงจะเดาถูกครับไมเคิลจอร์แดนการที่เขาสามารถกระโดดได้สูงขนาดนี้ทำให้เขาสามารถ dunk layup บล็อกได้อย่างง่ายๆเลยนะครับจนทำให้หลายๆคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจและติดตามเขานะครับนอกจากเรื่องการกระโดดเนี่ยเขายังมีความเร็วที่สูงมากๆเขามี first step หรือก้าวแรกที่เร็วที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมา เขาสามารถข้ามผ่านตัวประกบได้อย่างง่ายๆทำให้การกันเอ็ดเวิร์ดเป็นสิ่งที่คนกันต้องถึงกับเหงื่อตกกันทุกคนเลยนะครับความเร็วของเขาเนี่ยไม่ได้เร็วแค่ก้าวแรกนะครับแต่ว่าวิ่งก็เร็วด้วย ในรอบที่วูฟเจอกับนักเก็ตนะครับผมก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ธรรมดาของเขาอย่างเต็มประสิทธิภาพเลย เขาสามารถวิ่งผ่านทุกคนได้เหมือนกับเครื่องบินเจ็ตแบบเจอเครื่องบินใบพัดอะไรประมาณนี้เลยนะครับถ้าหากวิ่ง fast break มาเนี่ยคนกันแทบจะได้แต่สวดมนต์ภาวนาเลยนะครับว่า AE จะทำพลาดเอง ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับเขาก็ไม่พลาดนะครับที่ผมพูดมาอย่างนี้หลายคนอาจจะบอกว่านักบาส NBA ก็มีตั้งหลายคนที่วิ่งเร็วหลายคนที่แข็งแรงทำไมเอ็ดเวิร์ดถึงเด่นออกมาล่ะส่วนตัวนะครับคำตอบของผมอยู่ที่ Mentality หรือความคิดของเขานะครับ AE เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความดุดันและน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับคนกัน เขาไม่กลัวที่จะชน เขาไม่กลัวที่จะโดนรุม ไม่กลัวสิ่งที่ตัวประกบจะทำต่อเขานะครับ ส่วนตัวเนี่ยเขาเหมือนเป็นนักล่าที่จะไปล่าเหยื่อเวลาเล่นบาสเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับหลายคนเนี่ยมักจะ stat หล่นในช่วง playoff นะครับถ้าหากเทียบกับ season ปกติ เพราะว่าแรงกดดันมันมากขึ้น แต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันกลับด้านกันเลยนะครับ stat ช่วง playoff ของเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่าช่วงฤดูกาลปกติเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาไม่กลัวที่จะโดนกดดันเลยนะครับเขาสามารถแสดงความสามารถภายใต้แรงกดดันได้ดีมากๆอีกด้วย ความคิดที่จะกล้าตะลุยของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยบวกกับความแข็งแรงของเขานะครับทั้งสองอย่างนี้รวมกันทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับหัวข้อที่ 2 shooting หัวข้อนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกว่ามีผู้เล่นหลายคนมากๆนะครับใน NBA ที่สามารถทำได้ แต่ว่าการชู้ตของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันจะมีจุดเสริมที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอฟังกันให้จบอย่างแรกเลยนะครับเท่าที่รู้ๆกันนะครับ AE เป็นคนที่สามารถทำแต้มได้เก่งมากๆ ซึ่งผู้เล่นหลายคนถ้าหากเน้นวงในเนี่ยวงนอกมักจะทำไม่ได้นะครับแต่ไม่ใช่สำหรับ AE ครับเขาสามารถยิงได้ด้วย ยิงแบบฝั่งตรงข้ามสลบไปเลยห่วงขาดไปข้างหนึ่งนะครับในช่วง playoff เนี่ยเขายิง 3 แต้มลงไป 39.8%นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสูงมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจำนวนลูกที่เขายิงไปเนี่ยมันเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆที่เปอร์เซ็นต์ยิงลงสูงกว่าเขาการชู้ตของเขานะครับหลายลูกจะไม่ใช่มาจากระยะ 3 แต้มธรรมดาด้วยนะครับหลายลูกจะเป็น 3 แต้มระยะไกลออกมาอีกนะซึ่งผมถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเพราะสามารถชู้ตระยะไกลออกมาจาก 3 แต้มได้อย่างมี consistency ที่ดีมากๆอีกด้วย นอกจาก 3 แต้มแล้วนะครับจุดหนึ่งที่ทำให้เขาโดนเปรียบเทียบกับจอร์แดนนะครับก็คือในส่วนของ mid range และการชู้ต fade away การในปัจจุบันนะครับมักจะไม่ค่อยมีใครเล่น post play อยู่แล้วนะครับแต่ในหลาย ๆ จังหวะเนี่ยเอ็ดเวิร์ดมีการเล่นแบบหันหลังและดันตัวประกบนะครับถ้าหากคนกันตัวเล็กนะครับเขาก็สามารถดันให้คนกันกระเด็นแล้วก็หันกลับมายิงได้เลย หรือบางทีนะครับเขาก็จะมีการเล่นชู้ต fade away ยากๆหลายลูกนะครับซึ่งเขาสามารถชู้ตลงได้อย่างค่อนข้างถี่เลยทีเดียวนะครับการชู้ต mid range ของเขาเขาสามารถชู้ตได้จากทุกจุดของสนามเลย ส่วนมากจะเป็นออกจากการเลี้ยงเล่นท่าแล้วยิงนะครับเพราะด้วยความสูง6ฟุต4เนี่ยถือว่าไม่ได้สูงมากสำหรับ NBA เวลาถ้าเขาเจอคนตัวใหญ่นะครับเขาต้องใช้การเลี้ยงบอลและการหลอกเข้ามาเพื่อไม่ให้โดนบล็อกจุดเด่นที่สุดของการชู้ตเอ็ดเวิร์ดเนี่ยที่ส่วนตัวผมคิดว่าทำให้เขาแตกต่างกับคนอื่นนะครับก็คือในส่วนของการที่เขาสามารถชู้ต contested shot หรือว่าลูกที่มีการกันอย่างแน่นได้นะครับหลายคนบอกว่าเขาชู้ตแบบฝืนๆหลายลูกแบบนี้มันจะมี consistency ได้ยังไงนะครับส่วนตัวนะครับผมก็คิดอย่างนั้นตอนแรกว่ามันไม่มีทางลงชู้ตได้อย่างบ่อยๆหรอกนะครับแต่ว่าพอไปดูstat แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การยิงลงเวลาผู้เล่นกันชิดๆเนี่ยมันมากกว่า 50%ซะอีกนะครับที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ส่วนตัวมันโยงไปข้อหนึ่งนะครับเท่าที่ผมคิดว่าซึ่งคือความแข็งแรงของเขา การที่ผู้เล่นจะสามารถชู้ต contested shot ได้เนี่ยเขาต้องมีความแข็งแรงในการชน ในการกระโดดหลบและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความมั่นคงในการรักษา balance ลูกที่หลายคนคิดว่าไม่ลงแน่ๆนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองไม่ให้เสีย balance และชู้ตลงได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ mentality เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาโดนตัวประกบชน หรือว่าเวลาโดนตัวประกบประกบชิดเนี่ยเขาไม่กลัวที่จะแสดงออกและทำแต้มนะครับจุดนี้แหละครับที่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของเขาหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ไปในทางเดียวกันกับข้อนี้นะครับนั่นก็คือข้อที่ 3 finishing แล้วก็การ drive นะครับหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อที่สามารถเห็นได้ชัดมากๆ และไฮไลท์หลายอย่างของเขาก็จะมาจากส่วนนี้ เราจะเริ่มกันด้วยการ drive กันก่อนนะครับหรือการข้ามของเขานั่นเองบางทีเวลาเขาเจอคนที่ช้ากว่าเขาก็สามารถข้ามผ่านคนนั้นไปได้เลยถูกไหมโดยไม่ต้องเล่นท่า เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปในข้อแรกก็คือ first step ของเขาเร็ว มากๆ ถ้าหากเจอคนที่เร็วพอสมควรอ่ะบางทีเขาจะต้องใช้การเล่น ISO มาเป็นบางส่วนนะครับซึ่งผู้เล่นในปัจจุบันเนี่ยส่วนมากนะครับเวลาจะข้ามตัวประกบวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการเล่นสกรีนถูกไหมอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแต่สำหรับเอ็ดเวิร์ดแล้วนะครับเขามี skill ส่วนตัวที่สูงมากๆแล้วก็ร่างกายเขาดีมากๆเขาเลือกที่จะ1-1กับตัวประกบมากกว่าการที่จะเรียกเพื่อนขึ้นมาแล้วเขาต้องเจอตัวประกบ 2 ตัวนะครับหลายครั้งนะครับเท่าที่ผมเห็นได้ก็คือเขาจะใช้การเปลี่ยนความเร็วและการหลอกยิงทำให้ตัวประกบ stun หรือเผลอกระโดดพอตัวประกบ react อะไรสักอย่างนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆแต่มันก็มากเพียงพอที่จะสามารถทำให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยสามารถก้าวข้ามหลุดตัวประกบไปได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเขาทำได้นะครับและได้ผลมากๆก็คือจังหวะ close out นะครับด้วยความที่ NBA ส่วนมากจะเป็นการกันแบบ man to man ถูกไหมทำให้จังหวะ close out หรือจังหวะที่ตัวประกบวิ่งเข้ามากันเราเนี่ยถ้าหากเราสามารถข้ามไปได้เร็วมากพอนะครับก็จะสามารถหลุดตัวประกบคนนั้นได้เลย ทีนี้ก็จบกันที่เรื่องการข้ามกันแล้วถูกไหมครับมาดูกันต่อที่เรื่องการทำแต้มใกล้ห่วงของเขาเลยดีกว่านะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับการทำแต้มใกล้ห่วงเนี่ยจะมี 2 อย่างก็คือการ dunk กับการ layup ซึ่งทั้ง 2 อย่างนะครับเป็นสิ่งที่ AE เนี่ยทำได้ดีมากๆการ layup ของเขานะครับบางทีจะเป็นการขึ้นตรงๆเลยเพราะว่าเขาสามารถกระโดดสูงมากอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเจอคนที่ตัวใหญ่กว่าเขาก็จะ double clutch แล้วไป lay อีกฝั่งแต่สิ่งที่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็น skill ที่โดดเด่นมากๆ ก็คือการทำแต้มแบบมี contact หรือการทำแต้มเวลาโดนชนนั่นเอง AE นะครับเป็นผู้เล่นที่ไม่กลัวที่จะชน เขาพร้อมที่จะกระโดดพุ่งชนตลอดนะครับเวลาเขาชนแล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดมีความสามารถในการควบคุมแกนกลางลำตัวได้อย่างดีทำให้เขาเนี่ยไม่ว่าจะเอียงยังไงตัวเบี้ยวแค่ไหนเขาก็ยังสามารถควบคุมตัวเองให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถทำแต้มได้ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ หัวข้อที่ 4 หรือว่า defense ของเขานั่นเองนะครับ ข้อนี้เป็นหัวข้อที่ส่วนตัวผมคิดว่ามีเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วยนะครับใน Timberwolves ซึ่งก็คือมีผู้เล่น Defensive Player of the Year อย่าง Rudy Gobert หรือก็ยังมีผู้เล่นที่ป้องกันได้ดีมากๆอีกหลายคนเช่น Karl Anthony Towns Six Man of the Year อย่าง Naz Reid และ Alexander Walker นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งทีม Timberwolves เนี่ยเป็นทีมที่มีความสามารถในการกันที่สูงมากๆนะครับแค่คนอื่นๆเนี่ยก็ทำให้ทีมคนบุกเนี่ยแทบจะทำแต้มไม่ได้อยู่แล้ว และยิ่งพอมี AE เข้ามาเสริมเนี่ยมันก็ทำให้ระบบป้องกันของทีมเนี่ยเป็นระบบที่น่ากลัวมากๆนะครับด้วยความที่เร็วที่สูงมากๆของเอ็ดเวิร์ดทำให้เขาเนี่ยสามารถสไลด์ตามตัวประกบและปิดตัวประกบได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากตัวประกบหลุดไปได้ ผมบอกเลยนะครับว่า AE ก็ไม่ปล่อยไปแค่นั้นนะครับมีหลายลูกเนี่ยเขาจะวิ่งตามไปบล็อกเลยทีเดียวนะครับซึ่งจังหวะส่วนมากมักจะไม่ใช่จังหวะบล็อกแบบ 1v1 แต่จะเป็นจังหวะที่ AE เข้ามาช่วยมากกว่าเพราะมันทำให้เขาสามารถ take ตัวได้แรงมากยิ่งขึ้นไปอีก ตัวอย่างเช่นลูกนี้นะครับเขาชูตไม่ลงนะครับแล้วแต้มใกล้กันมากๆนะครับ AE ก็ไม่ได้แบบท้อใจแล้วก็เดินกลับมานะ AE เลือกที่จะวิ่งกลับมาสุดแรงแล้วก็กระโดดขึ้นไปบล็อกจนกระทั่งหัวชนแป้นเลยนะครับและหลาย ๆ ลูกที่เขาบล็อกนะครับมันจะเป็นการบล็อกที่ไม่ฟาวล์ด้วยตบเต็มๆบอลเลยนะ ตรงนี้เนี่ยต้องใช้การฝึกฝนและการเดาคนบุกอย่างดีเลยทีเดียวนะครับการทำแบบนี้ได้ต้องมีประสบการณ์บล็อกที่เยอะมากๆเลยทีเดียว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ Anthony Edwards ซูเปอร์สตาร์จากทีม Minnesota Timberwolves เขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่เราก็ต้องรอติดตามในส่วนนี้เป็นต่อไปนะครับส่วนในเรื่องที่ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดคนต่อไปหรือไม่ เราก็ต้องดูว่าเขาสามารถแสดงฝีมือการเล่นแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า ถ้าเขาสามารถเล่นได้ดีแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ส่วนตัวผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตไกลมากๆ และอาจก้าวขึ้นมาเป็นหน้าตาของบาสยุคใหม่ได้ หากใครชอบคลิปวิเคราะห์ผู้เล่นแบบนี้นะครับก็อย่าลืม comment บอกผมกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ผมฝากไปกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับจะช่วยผมได้มากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็อย่าลืมไปกดกันด้วย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆใหม่ๆที่ผมจะลงให้ในอนาคตนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย